คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่กับน้องๆแชมป์รองแชมป์เดอะสตาร์ของเราแกงส้มแล้วก็นี่เลยน้องโดมนะครับ และตอนนี้เรากำลังนะฮะนั่งอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนหนึ่งแล้วที่เขาเคยอ้วนถึง 140 กิโลกรัมน้องเนยนั่นเอง Itthimon นะครับ บุญยรัตพันธ์ใช่ไหมฮะ
รัฐพันธ์
นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้โอ้โหหนักมากร้อยเท่าไหร่นะฮะ
140 กิโลครับ
140 กิโลลดลงไป 70 กว่าโลตอนนี้เหลือ 60 ถามเลยเนยทำได้ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่า
6ครับ 66 ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าเนยเป็นคนที่ชอบกินมากครับแล้วก็
ครับ ครับ
ทำได้โดยการที่ เราต้องรู้ครับว่าเราต้องเริ่มตรงไหนครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเริ่มครับแล้วก็แค่เริ่มมันครับแค่เริ่มมันใช้ใจเราสู้กับมันครับแค่นี้
ครับ ครับ ใช้ใจเราสู้กับมันนะตัดสินใจทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตัดสินใจทันทีเลยครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นคนชอบกินครับแล้วทานเยอะมากแล้วพอเราทานเยอะแล้วมีวันหนึ่งผมนอนอยู่แล้วก็รู้สึกป่วยครับก็คือแบบหายใจไม่ออกครับแล้วผมก็เริ่มเลยวันรุ่งขึ้นผมก็เริ่มเลยครับ
ครับ โดมล่ะตอนที่เข้าบ้านเดอะสตาร์ตัดสินใจว่าจะลดได้ไหมหรือว่าตอนนั้นคือมันต้องทำงานหนักแล้วมันลดไปเอง
ก็ตัดสินใจลดด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องใช้ร่างกายแบบซ้อมนู่นซ้อมนี่อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับแบกภาระเยอะอะไรเงี้ยครับก็พยายามทอนๆมันลงไป
ครับ ครับ แกงส้มเราต้องลดกับเขาด้วยไหมเอ่ย
ต้องลดครับ
แต่ต้องลดอีกเหรอ
ใช่ครับต้องลดครับ
นี่ยังไม่ผอมอีกเหรอ
เอาต้องผอมกว่านี้ครับ <laughs>
อ้าวล่ะ ฟังวิธีการลดน้ำหนักของคุณเนยหน่อยดีกว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่8 เดือนเท่านั้นคุณมีหลักการยังไงบ้างครับเนย
วิธีการลดน้ำหนักของเนยก็มี อยู่5อย่างครับก็คือง่ายมากๆครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยนนิสัยตัวเองครับ
ครับ ครับ
มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัย ทั้งหมดของตัวเองนะครับเช่นการกินการใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือออกกำลังกายครับ
ครับ ครับ
ออกกำลังกายในเริ่มต้นถ้าอย่างตอนที่140ถึง120 ครับก็
คุณออกกำลังกายยังไงวิ่ง
ตอนแรกว่ายน้ำก่อนครับเพราะว่าวิ่งไม่ไหวก็คงจะเจ็บเข่าถ้าต้องวิ่ง
แต่เป็นเหมือนผมนะถ้าลงสระใช่ไหมโดมคือเราจะรู้สึกว่าเราขี้เกียจอะว่ายไปผลัดเดียวก็รู้สึกเบื่อแล้วทำยังไงให้มันไม่เบื่อล่ะฮะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าต้องมีใจครับถ้ามีใจเราก็จะสู้กับมันครับเพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราทุกข์แค่ไหนครับแล้วเราจะไปถึงความสุขตรงนั้นได้เราต้องมีใจ
แล้วเราจะไม่กลับไปทุกข์กับความอ้วนอีกแล้ว
ใช่ครับไม่กลับไปทุกข์
พอลดลงมาสักนิดนึงคุณเปลี่ยนจากการว่ายน้ำเป็นการ
เป็นวิ่งครับก็ ผมวิ่งวันละ2ชั่วโมงครับแล้วก็
วันละ2 ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะว่า fat จะเริ่ม burn ตอนประมาณ40นาทีครับ
โอ้แบบ5 นาทีเราก็ไม่ไหวแล้วนะโดมแล้ว
แล้วก็ วันละ2ชั่วโมงครับแล้วก็
ใช้หลักการเดียวกันคือเริ่มนึกถึงเป้าหมายไว้
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็คือ เพ่งที่เป้าหมายครับแล้วก็คือโฟกัส
ต้องฟังเพลงไหมถามนิดนึงเวลาวิ่ง
ผมดูรายการทีวีตอนเย็นครับแล้วก็
วิ่งไปออกวิ่งอยู่กับที่
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งอยู่กับ
พี่นึกว่าวิ่งในสวน
treadmill
ออกวิ่งบนลู่วิ่ง
ใช่ครับวิ่งบนลู่วิ่ง
หลักการที่3คือ
หลักการที่3คือ กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงครับแล้วก็
ครับ ไม่ได้ตัดคาร์โบไฮเดรตแป้งก๋วยเตี๋ยวเส้น
ไม่ตัดครับเพราะว่า ไม่ตัดครับเพราะว่าถ้าตัดจะทำให้เราโหย
โหย
ใช่ครับ
หลักการที่4ครับ
คือการที่เรา ไม่ตามใจปากครับ
ยังไง
ก็คือ เราต้องแยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
แยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
ใช่ครับมันไม่เหมือนกัน
แกงส้มปกติหิวหรือว่าอยาก
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นอยากครับ
อยาก <laughs> โดมล่ะโดมล่ะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง ผมก็เหมือนโดมเลยแยกยังไงครับเนย
ก็คืออย่างเช่นถ้าเวลาเราหิวใช่ไหมครับเราต้องแยกแยะว่าคุณกินไปแล้วหรือยังถ้าคุณกินไปแล้วคุณสมควรพอได้หรือยังครับถ้าคุณพอแล้วแสดงว่าสิ่งที่มันเกินไปกว่านั้นนะครับคือความอยากครับอย่างเช่นส่วนมากคนเราจะเป็นความอยากมากกว่าครับอย่างเช่นเวลาเราไปพารากอนเราจะดูว่าวันนี้เราไปกินฟูจิเบอร์เกอร์คิงหรือว่าเราจะไปกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เราอยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราเพ่งเป้าหมายไปเพราะเราต้องคิดก่อนว่าเราอยากไปกินอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าหิวคือเรากินอะไรก็ได้ครับหมูปิ้งข้างถนนเราก็กินได้เพราะว่าเราแค่เดินไปหิวซื้อกิน
แต่นี่มันปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วนี่พวกเราพี่น้องชาวไทยนะก็คือว่าเฮ้ยเย็นนี้ไปกินอะไรกันดีกินร้านไหนเราจะไม่พูดเลยว่าไปกินตอนกี่โมงและกินอะไรหรือทำอะไรเราจะเน้นเลยว่าเราจะกินอะไรก่อนนะความอยากมันจะคลานเข้ามาก่อนนี่คือหลักการที่4 แยกแยะให้ถูกระหว่างความอยากกับความหิว
ใช่ ครับ
ขอให้เน้นว่าจะต้องหิวแล้วค่อยกินไม่ใช่แค่อยากกินเท่านั้นนะครับอันดับ5คือ
อันดับ5คือภูมิใจในตัวเองครับผมพูดเสมอใน เฟซบุ๊กของผมครับแล้วก็ในแฟนเพจว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองครับให้คิดว่าเราคือคนที่หล่อสวย
ครับ ครับ
แล้วก็กำลังจะผอมครับอย่าได้สนใจในคำสบประมาทของคนอื่นครับเพราะว่าถ้าเราชนะใจตัวเองแล้วครับ
ครับ ครับ
เราก็จะชนะคนที่สบประมาทเราด้วยครับถ้าเราแพ้เราก็เป็นแค่คนยอมแพ้คนขี้แพ้คนหนึ่ง
นะครับคุณได้ชนะใจตัวคุณเองจริงๆนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับเนยด้วยนะครับ ผมแกงส้มนะฮะแล้วก็โดมจะนำไอเดียของคุณไปประยุกต์ใช้อีกนะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากผอมๆสาวๆกรี๊ดเยอะขึ้นไหมครับคือสาวๆมีเยอะขึ้นไหมในชีวิต
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างครับ
นะฮะต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับเมื่อเราลดความอ้วนปุ๊บแล้วเนี่ยความมั่นใจมันก็เกิดขึ้นในบันดลนะเพราะว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้สมัยก่อนใส่เสื้อผ้าได้ข่าวมีแค่6ชุดใช่ไหม
ใช่ จริงๆมีแค่5ชุดครับ
5ชุด
เพราะว่าหาซื้อเสื้อที่ไทยไม่ได้ครับก็คือจะใส่เสื้อตอนที่อยู่อเมริกาครับก็คือเป็นเสื้อ
นะครับ
Triple XL
โอ้ Triple XL เลย
ครับ
นะครับ
Triple XL
ก็ขอให้โชคดีหลังจากวันนี้เป็นต้นไป63กิโลตอนนี้หนักเท่าไหร่นะ
66ครับ
66 มีเป้าหมายจะลงอีกไหม
ครับ อีก 2-3 โลครับประมาณ63จะได้หล่อเหมือนพี่วู้ดดี้
เอาล่ะโดมล่ะมีเป้าหมายไหมจะกี่โลเดี๋ยวพี่จะได้กลับมาชั่งโดมอีก
เอาเป็นเลข 7แล้วกันครับ
เลข7 70แล้วกันไหม อีกสักให้สัก5 เดือนแล้วกัน
โอเคครับ
โอเคไหมแกงส้มล่ะ
ผมขอเหลือสัก65แล้วกันครับ
65แล้วกัน
ฮะ
นะคราวหน้าจะกลับมาชั่งกันใหม่หมดทุกคนเลยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับเราไม่เจอกันวันแรงงานเรากลับมาเจอกันใหม่วันพุธ 8 โมงตรงทางช่อง 9 วันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณมากมากนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับขอบคุณมากครับที่กลับมาดูเราครับ